สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายฟรีไปปักธงอวดรวยในย่านคนชิลนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็แต่งตัวตามนี้ไปเลยบอกเลยชุดนี้ว่าศูนย์เพชรนะครับผมสายฟรีจัดนะและก็ไปกับทรงผมคู่ใจพี่ท็อปอีกแล้วทรงผมหัวจุกนั่นเองหล่อเท่จัดบอกเลยและก็ครับ อี พี นี้พี่ท็อปก็มีท่าใหม่ไปด้วยเนาะท่านี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนเป็นท่า จี เอ็ม นั่นเองนะครับบอกเลยนี่ดูดิโอ้โหขี่รถสปอร์ตในโซนโคตรเท่ท่านี้นะครับตอนกดท่ามันสามารถเดินได้นะบอกเลยตึงจัดคนในโซนงงแน่นอนและก็ครับผม อี พี นี้ก็ยังใช้ชื่อยาวกันเป็ดอยู่เนาะก็อย่าไปผวนกันนะบอกตลอดเลยไอ้คำว่าผวนเนี่ยห้ามผวนห้ามผวนและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank master สองดาวเท่าเดิมเนาะแต้มก็เท่าเดิมนะครับทุกคนและก็นะครับผมสำหรับเซตการแต่งตัว อี พี นี้ก็มีตามนี้เนาะก็จะเป็นทรงผมคู่ใจของพี่ท็อปนั่นเองทรงผมนกกรงหัวจุกและก็จะเป็นแว่นตาตักไลท์และก็จะเป็นในส่วนของลายเพนหน้าคโยคิปเปอร์และก็จะเป็นเสื้อสกาวไรเดอร์และก็จะเป็นกางเกงขาสั้นเนาะและก็จะเป็นรองเท้าแตะของเทนเกนนั่นเองนะครับทุกคนชุดนี้ก็ส่วนเพชรนะครับผมและก็สำหรับท่าทาง อี พี นี้ก็มีตามนี้นะก็เป็นท่าปักธงเช่นเคยนะครับและก็จะเป็นท่าปานวารีนี่ตึงๆบอกเลยหล่อเท่ไม่ใช่ปานวารีสิปานลูกตะกั่วนะครับทุกคนและก็จะเป็นนี่ปานสัตว์ป่ากระบวนท่าที่หนึ่งร้อยของอิโนสุเกะนะครับผมและก็จะเป็นท่าขำนะครับท่านี้กวนตีนสุดแล้วนะครับทุกคนและก็จะเป็นท่า จี เอ็ม นะครับผมนี่เลยท่าขี่รถสปอร์ตสำหรับท่านี้พี่ท็อปมีคนเดียวนะจ๊ะจะบอกให้และก็จะเป็นนี่เลย เอ็ม พี สี่สิบ
Nope.
หล่อๆเท่ๆเลยนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นนี่นะครับผมท่าลูกซองก็จะเป็นปืนเวลแปดเนาะและก็ครับผมปิดท้ายด้วยปืนเวลเจ็ดทอมสันนะครับทุกคนหล่อๆเท่ๆบอกเลยแต่งตัวชุดนี้ไปเข้าโซนนี่มีแต่คนคิดนะว่าไอ้นี่มันต้องจนแน่นอนแต่ที่ไหนได้มีปักธงเดี๋ยวไปอวดรวยกันให้ยับยับเลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนและก็นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปปักธงอวดรวยในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้วโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะดูเหมือนว่าพี่ท็อปจะเจอเหยื่อแล้วนะครับผมผู้สาวคนนี้นะรวยจัดเลยนะครับทุกคนเราต้องมาอวดรวยใส่คนนี้เนาะแล้วคือไอ้สองตัวนู้นมันไปยืนกันได้ไงวะเนี่ยด้านบนนั้นน่ะเฮ้ยแล้วก็ย่อย่อย่อครับทุกคน
Nope.
แล้วก็ขำไปดิขำไปสเต็ปเราเหมือนเดิมอุ้ยไอ้นี่มาจีบสาวไอ้คนนี้มาจีบสาวเฉยเกินปุยมุ้ยนายนายชื่ออะไรอ่ะซิก้ายาลูชื่อโคตรตึงกดขำไปขำชื่ออะไรไก่อุ้ยทุกคนผมโดนสาวด่าว่าไก่ เฮ้ย พิมพ์ไปดิทุกคนปากแซบแท้ จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆเฮ้ยผู้สาวปากแซบหุ้ยแรงแกนด้วย เฮ้ยสาวแรงแกน
Nope.
ญาติลูก เฮ้ยกดขำไปกดขำไป แล้วไงโอ้โหแล้วไงเฉย พิมพ์ไปดิรวยจังครับเออรวยจังครับรวยจังครับพี่สาว เฮ้ยตึงอยู่นะสาวคนนี้คือแบบตึงอยู่นะตึงจัดเลยแหละ แล้ว พิมพ์ไปดิ ผมรวยกว่าเออผมรวยกว่าไปดิผมรวยกว่า จัดไปทุกคนขิงไปเลยขำไปนี่ผมรวยกว่าแล้วก็ขำไปแล้วก็พิมพ์ต่อผมรวยกว่านี่แล้วก็ขำต่อทุกคนมีปัญญาปะ อะไรเหรอ ท่าไก่เหรอโอ้ยท่าแบบร้อยห้าสิบไม่ใช้ครับพี่สาว แล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ทำไมเหรอ แค่ท่าไก่เองนะทำไมต้องใช้วะงงว่ะท่าไก่อะทำไมต้องแบบใช้คำว่ามีปัญญาไม่เข้าใจไม่เข้าใจ นี่นี่แล้วก็กดท่าใหม่ขิงไปดิเนี่ยมีปะมีปะเออถามไปดิ
Nope.
เนี่ยมีปะอุ้ยสาวด่าว่าผมจน เฮ้ย สาวบอกจนนะดิมึงว่าซ่านเจ็บจี๊ดนะนี่ผมเจ็บจี๊ดนะนี่โดนสาวดูถูกว่าจนนี่ ขิงท่าใหม่ใส่หน้าแม่งเลยครับทุกคน ถามไปดิมีเปล่ามีเปล่ามีท่า ใหม่เปล่าเออมีท่าใหม่เปล่าจัดไปทุกคนโดนสาวลองมอดด้วยเมื่อกี้ โอ้โหลองมอดสภาพนี่จัดไปจัดไปนี่หมุนหมุนนี่ดิฟดิฟน้องน้องสาวรู้จักคำว่าดิฟบ่มาทุกคนเราปักธงอัดหน้าสาวเลยไหม ปัญญาอ่อนอุ้ยโอ้โหด่ากูจนไม่พอด่าปัญญาอ่อนด้วยมาทุกคนปักธงอัดหน้าเลยละกันนะครับผมตรงนี้แหละมาครับหนึ่งสองสาม
It's a day at a day when I'm rolling down my block, got an infrared beam when I
จัดไปนี่ไงมีปัญญาปะล่ะนี่ไงมีปัญญาปะล่ะ นี่ไงอีสาวอุ้ยสาวแรงแกนสาวแรงแกนโอ้โหอย่างตึงขำไปขำไปเอ้ยมีปัญญาขึ้นปะอะไรหรอ ปัญญาขึ้นแกนหรอไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแล้วครับขึ้นมาพอแล้วครับชีวิตนี้ โอ้โหเต้นไก่ใส่กูยับเลยพิมพ์ไปดิ ทำไม เธอจนจัง โอ้โหร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กด่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กเฉยว่าสั้นนี่ปากธงปากธงโดนผู้สาวแรงแกนด่าว่ากุ๊กกุ๊กนี่กูก็ไม่ยอมนะนี่ ไม่ยอมเหมือนกันนะโดนสาวแรงแกนด่าว่ากุ๊กกุ๊กนี่อะไรนี่มันขับรถมาทำไมเนี่ยโอ้โหสภาพเฮ้ยพิมพ์ต่อทุกคน ดูสภาพ ตัวเองก่อนครับ จัดไปครับผม เย้เอาว่ะท่าใหม่อ่ะผมก็มีเนี่ยท่าใหม่เนี่ยก็มาดิครับ เอ้าทำไมมันพิมพ์ไม่ได้วะทุกคนผมงงว่ะ อ่าได้แล้วนี่ จัดไปเฟี้ยวๆ โอ้โหผู้สาวนี่จัดไปปืนแปดด้วยถามที่มีเปล่า มีเปล่ามีเปล่าเออมีหรือเปล่าผู้สาวแล้วก็ปักธงใส่หน้าไปรัวๆนี่จัดไปรัวๆจัดไปรัวๆจัดไปครับผมรัวๆเออหือมีปัญญาปะ ถามดิมึงมีปักธงไหมอีดอกมึงมีปักธงไหม อีดกนี่จัดไปเฟี้ยวๆทุกคน หล่อๆเท่ๆเลย ของแท้ไงของแท้ไงและนี่มันมาบีบแต่อะไรของมันเนี่ย งง ขอย้ายพื้นที่ดีกว่านะ ตามมาเปล่าอีสาวตามมาไหมตามไหมมีแล้วเก่งขึ้นเหรอเก่งเก่งเอ้ยพิมพ์ไปดิ เก่งเก่งเฮ้ยตามว่ะตามว่ะตามเว้ยเฮ้ยตามเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนปาดคอด้วยคือกูผิดใช่ไหมกูโดนสาวด่าแล้วคือกูกูผิดใช่ไหม คือกูโดนสาวด่าแล้วคือกูผิดใช่ไหมอย่าหนีโอ้โหบอกผมหนีเฉยกูแค่เปลี่ยนที่ครับ ผมแค่เปลี่ยนที่ครับเธอ ผมแค่แบบเปลี่ยนพี่นิดหน่อยครับเธอ ไม่ได้หนีครับแค่แบบเปลี่ยนที่อะครับ โอ้โหผู้สาวเล่นแกน ผู้สาวเล่นแกนโอ้โหสภาพ โอ้โหผู้สาวเล่นแกนเกินปุยมุ้ยนี่ปักธงใส่ไปรัวๆ เธอมีแบบเราไหม แล้วคือแบบเขาดูถูกแบบดูถูกผมจัดเลยนะเออผมก็ไม่เข้าใจนะดูถูกทำไมอ่ะมาด่าผมว่าจนเฉยเลยอ่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ ด่าคนอื่นจนเฉยห้าห้าห้าจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆอ้าวมาอยู่นี่เลยเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะอีสาวปักธงเนี่ยนี่ไง มีเปล่ามีเปล่าสาวโอ้โหสาวด่าผมว่ากากเฉยทุกคน โอ้โหสภาพ อะไรกันครับเนี่ยผมสมควรเปลี่ยนห้องแล้วไหมสมควรเปลี่ยนห้องไหมห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคน ไม่ไหวเลยโดนสาวแบบดูถูกเฉยทุกคน เฮ้อท้อว่ะสังคมเกมสภาพ สภาพแบบสังคมเกมแบบกากมากเลยนะพูดตามตรงไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ก็มาเจอสาวปากแซบเนาะสาวแบบดูถูกนะครับผมไปทุกคน let's go กันดีกว่านะครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนย่านคนชิลกันแล้วนะก็มีน้องสาวมาย่อกับผมคนหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหหน้าขาวโบ๊ะเลยอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเรานะครับยืนแอคดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าห้องนี้นะจะไม่ค่อยแบบว่าเจอคนแบบตึงๆสักเท่าไหร่นะครับผมเราต้องแอคแบบว่าให้คนเขามาดูเรานะครับทุกคนนี่แอคไปแอคไป กดท่าใหม่ไปเลย ยังไงยังไงน้องสาวเฮ้ยเฮ้ยถามน้องสาวคนนี้ดิตึงไหมเออถามน้องไปเลยนะครับผมตึงไหมเมื่อกี้น้องเขาพิมพ์อะไรวะผมไม่ได้ดูจอเมื่อกี้
มิมิ
แล้วก็นี่กดท่าใหม่ไปหนึ่งดอกเฟี้ยวเฟี้ยว อาจ้าเอ๋น้องสาวเคยเห็นท่าใหม่อะยัง
Nope.
หนูเคยเห็นท่าใหม่อะยัง ดิฟครับน้องดิฟครับน้อง ไม่เคยเห็นละสิได้อยู่น้องบอกว่าได้อยู่เฉยอย่างเอาได้อยู่ได้อยู่ขำใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วกันอุ้ยน้องมีการกดหัวใจให้ผมด้วย อ่ะกดไปกดไปให้เดี๋ยวเราถามน้องดิน้องมีแฟนอะยัง จัดไปทุกคน มีแฟนยังจ๊ะเออมีแฟนยังจ๊ะหนารักเอ้ยน้องบอกว่าน่ารักว่ะโอ้โหภาษาอะไรวะเนี่ยหนารักเนี่ย หนารักนี่มันภาษาอะไรกันครับเนี่ย นี่กดท่าปืนแปดหน่อย โอ้โหแล้วคือแบบดูหน้าน้องดิทุกคนน้องบอกว่าโสดด้วยโอ้โห โสดอ่า เป็นแฟนเราไหมเออเป็นแฟนเราไหม จัดไปทุกคน <laughs> เศร้าเลยทุกคนโอ้โหนี่ผมต้องมาจีบสาวจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยน้องเขาตกใจด้วยว่ะ เฮ้ยน้องเขาตกใจว่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนี่ซิ่งรถทุกคนซิ่งรถมาทุกคนปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
Hopped in this beat cause you know I'ma slide. Fucking this bitch one time with no ties, I got many.
อย่าลือเอ้ยน้องน้องบอกว่าจะดิวเฮ้ยจะดิวเลยเหรอเพิ่งรู้จักกันไม่ถึงห้านาทีนี่จะดิวเลยเหรอ ห้านาทีนี่จะดิวแล้วเหรอ แล้วก็ถามน้องก่อนอายุเท่าไหร่สิบสามนี่กูวิ่งหนีนะ สิบสาม สิบสี่นี่กูวิ่งหนีเลยนะบอกเลยวิ่งหนีนะอุ้ยสิบห้ากูก็จะวิ่งอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยน้องสาว น้องเขาแบบอายุสิบห้านะครับทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปที่เราสิบสาม เราสิบสามจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆเลยเออเราสิบสามออกไหมด้วยโอ้โหชวนกูออกด้วยโอ้โหไอเด็กสิบห้าคนนี้มันร้ายเว้ยทุกคนเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันร้ายเว้ยเฮ้ย ผมแก่กว่าน้องมันเกือบสิบปีเลยนะ โอ้โหชวนผมไปหน้าล็อบบี้ซะแล้ว เศร้าใจว่ะทุกคน ร้ายจริงๆเลยน้องสาวคนเนี้ยอายุแค่สิบห้าโอ้โหแต่แบบร้ายเกินอายุรับแอดด้วยโอ้โหร้ายเกินปุยมุย อะไรกันครับเนี่ยทุกคนอันนี้เราไม่ใช่คอนเทนต์จีบสาวเราก็เลยแบบว่าไม่ออกไปหน้าล็อบบี้นะครับทุกคน อ่าขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ออกไปคุยกับน้องเขาคนนี้เนาะไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายแล้วนะครับทุกคนหลังจากว่าผมปักธงไปเนี่ยวุ่นวายมากเลยนะครับตอนนี้ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผม let's go ทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยแบบว่ามีคนแอคอวดรวยสักเท่าไหร่ถ้าไม่มีคนเปิดเดี๋ยวผมเปิดเองอ่ะจัดไปเลยตึงๆกดท่าเพิ่งเข้าเกมมาเลยเออแล้วก็นี่กดท่าซิ่งรถหน่อยละกันนี่ซิ่งรถไปซิ่งรถไป ของแท้ของแท้ครับน้อง ของแท้รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าจ๊ะ
Nope.
นี่ซิ่งซิ่งซิ่งแล้วก็ซิ่งเขาเรียกว่า drift ครับน้อง drift ครับนี่ทำรูปโดนัทนะครับทุกคน แล้วก็กดท่าไหนต่อดีนี่อะชุบชับชุบชับชุบชับ อะชุบชับ แล้วก็ขำไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆมันไม่มีคนอวดรวยเลยเว้ยเฮ้ย อยากแบบอยากเจอไอ้คนอวดรวยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปขิงใส่หน้ามันนะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะโดนแบบโดนด่าเหมือนกับผู้สาวคนนั้นที่ด่าผมอีกแน่เลยอะ อะไรพ่อหนุ่มกล้ามทองพ่อหนุ่มกล้ามทอง เขาต่อยผมให้มาตรงนี้ทำไม น้องสาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เอ็ม เค ห้าหก อุ้ยพอดีเลย ทุกวันนี้มีแต่คนเรียกว่าพี่ท็อปห้าหกนะครับน้องๆหมายถึงน้ำหนักน้ำหนัก แบบผอมไงผอมผอมตัวเล็กเลยตัวจิ๋วก็เลยแบบเรียกท็อปห้าหกท็อฟฟี่ห้าหกอะไรอย่างงี้อืม เขาก็แบบเรียกผมมันท็อฟฟี่ห้าหกนะครับผมนี่ซิงรถต่อซิงรถต่อซิงรถต่อ แปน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 รู้สึกว่าแก๊งนี้เขาจะแบบสนใจผมมากเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าเขาสนใจผมจริงนะแก๊งเนี่ยเราจะไม่อวดรวยใส่เขาละกันเราจะแอคอวดรวยคนเดียวนะครับทุกคน จัดไปจัดไป ตึงๆเลยครับผมนี่เฟียวเฟียว หล่อเท่จัด มาทุกคนเราปักธงอวดรวยขิงรวยไปเลยดีกว่านะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
God is to me.
ญาติลูกบอกเลยว่าโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอานี่ปักธงและซิ่งรถหนีนะครับผม ปักธงแล้วก็ซิ่งรถหนีนะครับทุกคนโอ้โหดูดิคนในโซนแบบตามผมยับเลยอะ อะไรกันครับเนี่ย คือแบบคนในโซนตามยับเลยนะ เฮ้ยอย่างเอาถือว่าได้อยู่นะทุกคนถือว่าได้อยู่นะคนในโซนตามเยอะขนาดนี้ นี่ซิ่งต่อซิ่งต่อไม่รอแล้วนะ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ดิทุกคนพิมพ์ดิ ผมรวยจัด จัดไปทุกคนป่าก๊อปเปล่าป่าก๊อปคือใครว่าเออสงสัยมานานแล้ว บางคนก็เรียกผมป่าก๊อปนะงงมากเลยป่าก๊อปไหนวะ นี่จัดไปทุกคนแอคท่าแปดหน่อยละกัน แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ จัดไปเฟี้ยวๆจัดไปโอ้โหนี่ทรงผมหัวจุกสักอย่างของแท้บอกเลยนี่ปากไปอีกหนึ่งดอกแล้วก็ซิ่งรถครับผม แล้วก็กดขำไปหนึ่งทีกดขำไปกดขำไปรู้สึกว่าคนแบบจะให้แบบความสนใจผมเยอะมากเลยนะแบบให้ความสนใจเยอะจริงๆดูดิมามุงใหญ่เลยอะ นี่แล้วก็อันนี้ไปหนึ่งทีโอ้โหปราณลูกตะกั่วนะครับผมไม่ใช่ปราณวารีนะปราณตะกั่ว กระบวนท่าที่ยี่สิบแปด แล้วก็นี่จัดไปปราณสัตว์ป่ากระบวนท่าที่หนึ่งร้อย ตึงๆอะไรเนี่ยพี่พี่กอพี่กออะไรอ่ะ ผมชื่อท็อปท็อฟฟี่ห้าหกครับผมพิมพ์ไปดิ ผมชื่อ ท็อฟฟี่ห้าหกนี่จัดไปเฟี้ยวๆครับทุกคน ไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็เริ่มออกกันหมดแล้วเนาะไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วเนาะแล้วคือตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะด่ากันนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่ากันทำไมเนี่ยเฮ้ยสาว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 เฮ้ยหัวจุกเหมือนผมเลยเฮ้ยเนื้อคู่ เฮ้ยเนื้อคู่ เฮ้ยเนื้อคู่ทุกคนเนื้อคู่เนื้อคู่ผู้สาวคนนี้กับผมเนื้อคู่เฮ้ยเฮ้ยเนื้อคู่เนื้อคู่ เฮ้ยเนื้อคู่เนื้อคู่เลยเออนี่เนื้อคู่เลยเนื้อคู่เลยเนื้อคู่เลย พิมพ์ไปดิ นี่เราหัวจุกเหมือนกันนี่เราหัวจุกเหมือนกันดูดิเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้โหของแท้เนื้อคู่เนื้อคู่ อุ้ยดูดิเขาด่ากันเฉยเลยอ่ะเขาด่าว่ากล้วยมึงดำเฉยเลยอ่ะแล้วก็พิมพ์ไปดิผมรวยจัดนี่จัดไปเฟี้ยวๆผมรวยจัดผมรวยจัดผมรวยจัด นี่แอคแอคแอคทุกคนแอคไปเลยโอ้ยด่ากันแล้วด่ากันยับเลยตรงนี้แบบยืนดูเขาด่าก็มันดีนะแล้วคือกูก็เพิ่งโดนด่ามาไงประเด็น ไหนไหนไม่ด่ากันแล้วเหรอ มึงอ่ะควายโอ้โหด่ากันยับเลยอะไรกันครับเนี่ยสมองโบราณจังวะอุ้ยโอ้โหด่าเจ็บจี๊ดเหมือนกันเนี่ยผู้สาวคนเมื่อกี้ปะเนี่ยผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะดูชื่อหน่อยดิ อย่ามาจี้จ๊ะโอ้โห นี่นี่นี่ทุกคนกดท่าใหม่ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆอย่างตึงอะบอกเลยนี่ด่ากันเลยนี่เรายุยุยุ ด่ากัน เยอะๆชอบชอบนี่ด่ากันเยอะๆชอบ ด่ากันเยอะๆชอบชอบดูเนี่ยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านบอกเลยนี่กดท่าใหม่หน่อยละกันนะครับทุกคนเอาเปล่าไก่จังนายเสื้อดำเย็ดเอาว่ะ ด่ากันยับเลยอันนู้นก็ท้าหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย อันนี้ก็จะท้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ แต่ผมชอบนะทุกคนมายืนดูเขาด่ากันเนี่ยปกติกูโดนด่าเองไงพอแบบมายืนดูเขาด่ากันแบบมันก็ให้ความรู้สึกแบบโอ้โหมันดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่อันเนี้ยเนื้อคู่ผมแน่นอนทุกคนเนื้อคู่ผมแน่นอนนะผู้สาวคนเนี้ย <laughs> เนื้อคู่แน่นอนอ่ะดูหน้าดิโอ้โหแบบเนื้อคู่เลยนะครับ ไม่ไหวเลยทุกคนมาทุกคนเราปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
And I ain't singing hallelujah. I don't know how to get back to
ของแท้บอกเลยของตึงของตึงเนี่ยคนตึงคนมันตึงก็อย่างนี้แหละครับน้องไม่ใช่คนตึงหรอกคนมันรวยอะครับน้อง ไม่แปลกไม่แปลกที่แบบ จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างมาแล้วกันนะครับทุกคนผมก็ชอบลืมคำพูดตัวเองเนาะไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกันนะครับขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม แล้วคือเขาไม่ด่ากันแล้วเหรอ เขาหนีกันไปแล้วอ่ะไอตัวผู้ชายคนนั้นที่ไปด่าเขาก็ออกไปแล้วนะ เฮ้อเศร้าเลยนะครับทุกคน นี่กดท่าใหม่ๆไปหน่อยละกันแล้วก็ปักธงไปอีกหนึ่งทีตูมเข้าให้หล่อเท่เกินหล่อเท่จัดอุ้ยอุ้ยสาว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 ชื่ออะไรครับเนี่ยหวันเจี๊ยบนะครับผมสาวชื่อหวันเจี๊ยบนะครับทุกคน กดหัวใจให้น้องสาวไปหนึ่งทีอุ้ยมีการให้หัวจงหัวใจด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสาววิ่งไปแล้วทุกคนโอ้โหสงสัยสาวไม่เอานะครับ เฮ้อท้อเลยทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันเลยไหมห้องนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสาวจะไม่ค่อยแบบ สนใจผมสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าเราอาจจะแบบว่าไม่ได้อวดรวยมากด้วยแหละเพราะว่ามันไม่มีคนแอคไงไปทุกคนพี่ท็อปว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผม let's go ครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในย่านคนชิลกันแล้วนะครับผมห้องนี้คนเยอะมากนะครับทุกคนเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ดูทรงน่าจะรวยเอาเรื่องอยู่นะชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ย เดนจิไฮโยโอ้โหชื่อโคตรเท่โอ้โหอย่างชอบเลยไฮโยไฮโยนะครับทุกคนไฮโยไฮโย นี่เรากดท่าใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกดท่าอะไรวะน่ะเฮ้ยมันแอคเหรอมันแอคเหรอมันแอคเหรอเฮ้ยตึงตึงตึงเอาเรื่องเอาเรื่อง
มีมี
เฮ้ยไอไอไอหนุ่มคนนี้มันต่อยผมทำไมเนี่ย ต่อยทำไมพ่อหนุ่มสุดหล่อ หมอเอฟคนนี้ชื่ออะไรอ่ะเบียร์เท่ยาโล
ปัง
เรากดท่าใหม่ไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆท่าอะไรอ่ะอ่าท่า
Nope.
จี เอ็ม ท่า จี เอ็ม ท่า จี เอ็ม ครับท่า จี เอ็ม ครับนี่จัดไป ท่า จี เอ็ม ครับนี่ของแท้ มันตึงเหลือเกินไอ้น้องบอกเลยมันตึงซะเหลือเกินไอ้น้อง ขำไปหนึ่งที กดท่าต่อกดท่าต่อนี่งงเดี๋ยวพวกนี้มันงงไปดิ งงไปสิบอกเลยงงเลยนะครับทุกคนเป็นเป็นผมผมก็งงนะแบบว่าเห็นของใหม่ๆเข้ามาในเกมอะไรเงี้ย ปักธงแอคไปได้หนึ่งดอกตูมเข้าให้ แล้วก็นี่สิ่งอุ้ยมันมีคนตีหัวมีคนตีหัวผมวิ่งก่อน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 น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไอ้พวกตีหัวนี่น่ากลัวนะครับทุกคนบอกเลยนี่เราซิ่งรถสปอร์ตในย่านเลยนะครับทุกคนเราไม่ต้องแบบไปทำบงทำบักเอารถออกมาจากตรงโน้นเนาะ
Nope.
เย็นมาเต้นไก่ด้วยเว้ยเฮ้ยหนีปักธง กดท่าไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆหล่อเท่อะครับน้องบอกเลยหล่อเท่อะครับน้อง ตึงจัดอันนี้ก็ตามผมสนใจแบบ ไม่ใช่สนใจดิสงสัยมันจะสนใจผมมากเลยนะเออ นี่ปืนแปดหน่อยละกันปืนแปดปืนแปดโอ้โหตอนนี้คนในโซนนี่หัวเบิ่มเบิ่มกันโอ้โหแบบหัวเบิ่มกันยับเลยนะโคตรเบิ่มอ่ะ แล้วก็ปักธงต่อตูมเข้าให้แล้วก็กดนี่ครับผม ของแท้บอกเลยเฮ้ยไอตีหัวมาไอตีหัวมันมาไอตีหัวมันมา มันน่ากลัวนะทุกคนนะพวกตีหัวเนี่ยจริงนะมันน่ากลัวมากเลยนะ นี่ซิ่งครับผมซิ่งครับซิ่งครับซิ่งครับแวนแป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 นรุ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 น รถพังเลยนะครับทุกคน แล้วคือแบบผมก็ทำเสียงรถเหมือนซะด้วยไงประเด็นนะ แล้วก็นี่จัดไปครับผมขออนุญาตเป็นเด็กแว้นนะเป็นเด็กแว้นในโซนนะจะมาตอนไหนคืนนี้คืนนี้ มั่วไปงั้นแหละทุกคนมั่วไปงั้นแหละบอกเลยมั่วไป มั่วยับอ่ะบอกเลยมั่วยับอ่ะไม่ใช่คืนนี้หรอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนแต่ตอแหลไปงั้นแหละ บอกเลยว่าตอแหลไปงั้นแหละว่าคืนนี้ นี่จัดไปตึงๆ แล้วก็แอคต่อไม่รอเลยนะโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็โดนสาวด่าโดนสาวดูถูกมานะครับทุกคนก็โอ้โหทุก อี พี อยู่แล้วนะครับน้องๆบอกเลยโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนก็นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วก็คลิปหน้านะครับถ้าน้องๆอยากให้พี่ท็อปทำคลิปตอนไม่ใช่ทำคลิปตอนไหนดิทำคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถบอกพี่ท็อปได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้นะบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว